นี่ผมกำลังจะไล่ไทม์ไลน์ให้ฟังแล้วผมไม่อยากพูดถึงอดีตแต่ว่ามันก็ต้องเท้าความนิดหนึ่งนะครับ ปีห้าห้าปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ห้าห้ามี วิกฤต อุทกภัยน้ำท่วมใหญ่มากในประเทศไทย สถานการณ์ต่างๆนายจ้างก็มีความยากลำบากก็คล้ายๆกับวันนี้นะครับสถานการณ์โควิด ในส่วนของผมไปค้นหานะครับในส่วนของความเห็นของนิด้าโพลนะครับนิด้าโพนิด้าโพลให้ความสำรวจความเห็นประชาชนว่า ค่าแรงสามร้อยบาทตอนนั้น พบว่าผลเสียคือราคาสินค้าอุปโภคบริโภคปรับตัวสูงขึ้นธุรกิจผู้ประกอบการขาดทุนเลิกกิจการอัตราคนว่างงานเพิ่มขึ้น นายจ้างปลดพนักงานมีการจ้างแรงงานต่างด้าวมากขึ้นส่งผลกระทบต่อผู้ส่งออกผมรู้นะครับว่าสถานการณ์ต่างๆเราต้องปรับค่าแรงแต่สิ่งหนึ่งที่เราจะปรับ เราต้องเอา วิธีการทดสอบฝีมือทักษะต่างๆมาปรับนะครับ ปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ ผมเสนอเข้าคณะรัฐมนตรีในการปรับอัตรา ค่าจ้างมาตรฐานฝีมือสิบสามสาขารวมเก้าสิบหกสาขาจากเพราะเมื่อก่อนนี้เราทำไปแล้วหลายปี เราเพิ่มอีกสิบสามสาขาและปีหกห้านี้เราจะเสนออีกสิบหกสาขานะครับ รวมเป็นหนึ่งร้อยสิบสองสาขา ค่าอัตราค่าแรงสูงสุดในสิบสอง หนึ่งร้อยสิบสองสาขานี้นะครับ อยู่ที่แปดร้อยห้าสิบห้าบาท เป็นช่างเชื่อมระดับสามต่ำสุดคือสามร้อยสี่สิบห้าบาทเป็นช่างเย็บผ้า โรงงานทุกโรงงานผู้ประกอบการที่ กำลังอยู่ในขั้นตอนการผลิตช่วงนั้นวัคซีนโควิดระบาด ใช้มาตราเจ็ดสิบห้าของกรมสวัสดิ์ คือจ่ายค่าแรง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่ต้องทำงานเพราะรอวัตถุดิบรอเครื่องบินที่จะนำเครื่องวัตถุดิบมาให้การผลิตท่านเชื่อไหมครับว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีการใช้มาตราเจ็ดสิบห้าทั้งหมด สองล้านหนึ่งแสน กว่าครั้ง นะครับนี่คือกลุ่มพวกนี้คือกลุ่มเสี่ยงที่จะตกงานมากผมเรียนย้อนกลับไปปีหกสามว่า ถ้าเพื่อนสมาชิกเป็นผม ท่านสามารถที่จะปรับค่าแรงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยทำร้ายผู้ประกอบการท่านท่านทำลงเหรอครับ นั่นคือสิ่งที่ท่านจะเป็นตาบาปทั้งชีวิตนะครับท่านปรับไป เสร็จปุ๊บเขาปิดกิจการลูกจ้างตกงาน ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะโกลาหลกันหมดนะครับในวันนั้นผมก็มีการประชุมวันที่ยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประชุมคณะกรรมการ พิจารณาอัตราค่าจ้างขั้นต่ำจังหวัดไตรภาคีให้นโยบายไป ก็ได้ข้อสรุปดังนี้นะครับว่าฝ่ายในรัฐบาลในตัวกราฟสีน้ำเงินคือ ควรพิจารณาปรับอัตราค่าจ้างขั้นต่ำเมื่อสถานการณ์ แพร่ระบาดเข้าสู่ภาวะปกติหรือคลี่คลายหรือเศรษฐกิจฟื้นตัวอย่างเช่นวันนี้นะครับรัฐบาลได้เปิดประเทศแล้วเศรษฐกิจฟื้นตัวการจ้างงานมากกว่าออกจากงาน หลายเท่าตัว นะครับฝ่ายนายจ้างก็เห็นด้วยฝ่ายลูกจ้างเห็นด้วยกรกฎาคมสิงหา ก็จะส่งข้อมูลทั้งหมดเข้ามาที่ กระทรวงแรงงานโดยปลัดกระทรวงแรงงานเป็นประธาน คณะกรรมการ กันยาคณะกรรมการค่าจ้างประชุมพิจารณากำหนดอัตราค่าจ้าง แล้วก็ต้องมีการเสนอเข้าคณะครม.นะครับเพื่อเห็นชอบแล้วก็ประกาศลง ราชกิจจานะครับข้อสรุปก็คือเรื่องค่าแรงที่ท่านพูดกันสองวันนี้ สี่ร้อยถึงสี่ร้อยยี่สิบห้า ของพรรคพลังประชารัฐทำได้แน่นอนท่านถ้ามันไม่เกิดโควิด เพราะมันขึ้นปี หก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เองนะครับยังไงก็ทำได้แต่พอสถานการณ์โควิดผมถามท่านว่าคนใช้สิทธิ์ว่าง คนใช้มาตราเจ็ดสิบห้าชะลอการเลิกจ้างสองล้านกว่าคน แล้วถ้าเกิดท่านไปขึ้นค่าแรงในวันนั้น ท่านคิดดูคนสองล้านกว่าคนจะอยู่รอดไหม พออยู่ไม่รอดงบประมาณที่เราจะลงทุนงบประมาณต่างๆของทุกกระทรวงทบวงกรมก็ต้องมาอุ้มในการในสิ่งที่เราต้องดูแลคนตกงาน นี่คือสิ่งหนึ่งที่เราบริหารจัดการ สื่อมวลชนสัมภาษณ์ผมเยอะมาก ถามว่าเรื่องค่าแรงเอาอย่างไร ผมบอกถ้าผมเป็นนักการเมืองที่ไม่เห็นแก่สามปีสี่ปีข้างหน้า ขึ้นไม่ยากหรอกครับให้นโยบายไปขึ้นแต่ขึ้นไปแล้วมันทำลายประเทศไหมใครจะลงทุนในประเทศนี้แต่ปีนี้ขึ้นแน่นอนผมยืนยันในในสภานะครับว่านโยบาย ที่คณะกรรมการพิจารณาค่าจ้างจังหวัดขึ้นแน่นอนแต่ขึ้นสัดส่วนเท่าไหร่ผมต้องตอบสภาองค์การลูกจ้างสภานายจ้าง สมาคม สภาอุตสาหกรรมสภาหอการค้าหรือจะเป็นในส่วนของ ผู้รับนายจ้างทั้งหลายผมต้องตอบคำถามเขาให้ได้ ถ้าเขาอยู่ไม่ได้เราก็อยู่ไม่ได้ในส่วนนี้นะครับผมอยากเรียนนะครับว่ารัฐบาล ท่านนายกรัฐมนตรีท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผมรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ดูแลพี่น้องผู้ใช้แรงงานเหมือนกับคนในครอบครัวตลอดเวลาครับกราบขอบคุณครับ